สวัสดีค่ะวันนี้มาทำกะบับให้ดูนะกะบับที่สวีเดนเขานิยมกินมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดร้านขายอาหารนะคะ เอาเมนูนี้เข้าไปด้วยนะคะทำง่ายนะคะแล้วก็ขายได้นะคะ ตัวซอสก็มีโยเกิร์ตตัวนี้นะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ นิยมในร้านอาหารนะคะเขาจะอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นนะคะแล้วก็มีมายองเนสนะคะ แล้วก็ผงกะบับนะคะ เทคนิคของเรานะคะไม่มีอะไรมากนะคะ เวลาทำซอสนะคะ ต้องใส่มายองเนสมากกว่าโยเกิร์ตนะคะ อย่างเช่นมายองเนส3นะคะ โยเกิร์ต2นะคะแล้วก็ใส่ผงกะบับลงไปนะคะ แล้วก็ชิมเอานะคะ ถ้าเขาข้นเกินไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปได้นะคะ ส่วนตัวเนื้อนะคะเขามีไข่แบบแช่แข็งนะคะ แค่เอามาอุ่นร้อนนะคะ ที่นี่นิยมรสชาติเนื้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายก็สั่งแต่เนื้อมานะคะ ส่วนเฟรนช์ฟรายนะคะ เราแนะนำนะคะ ต้องใช้ผงตัวนี้นะคะ เขาจะนิยมนะคะ เขาจะกินคู่กับเฟรนช์ฟรายหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ เสิร์ฟคู่กับสลัดนะคะ สลัดก็มีผักกาดนะคะ หอมแดงนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะมะเขือเทศ แล้วก็ถ้ามีพริกดองนะคะ ใส่พริกดองไปด้วยลูกค้าจะชอบมากนะคะ ที่สวีเดนเขามีพริกดองขายตามห้างทั่วไปนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เปิดร้านอาหารนะคะ หรือทำงานนะคะ เพิ่มเมนูนี้เข้าไปนะคะ อาจจะขายดีขึ้นนะคะ แล้วต้นทุนไม่แพงด้วยค่ะ มันไม่เน่าไม่เสียนะคะ เป็นของแช่แข็งนะคะ ถ้าเปิดร้านอาหารที่สวีเดนจะทำเมนูหลายอย่างนะคะ อย่าทำเยอะนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้กำไรนะคะ ต้นทุนจะสูงนะคะทำเมนูที่เขารู้จักที่เด็ด ๆนะคะ คนสวีเดนไม่นิยมลองอะไรที่เขาไม่รู้จักนะคะ เปิดร้านอาหารสวีเดนไม่ได้ง่าย ๆนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างจะอยู่ยากนะคะอาหารร้านอาหารที่นี่นะคะ แต่เราก็จะทำคลิปนะคะเพื่อนๆเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อาหารอะไรที่ขายได้ในสวีเดนนะคะ ที่เขานิยมกินนะคะ ใน YouTube เราจะวงเล็บไว้ให้นะคะอันไหนที่ทำขายได้นะคะอันไหนที่ทำกินนะคะ ร้านอาหารสวีเดนนะคะ ถ้าขายอาหารไทยอย่างเดียวนะคะ ก็อยู่ไม่ได้นะคะ ต้องขายอาหารสวีเดนหรืออาหารที่เขานิยมนะคะเสริมกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะขอให้เพื่อนๆกิจการร่ำรวยนะคะ ลูกค้าเข้าเยอะๆนะคะ ปังๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ